สวัสดีค่ะ นุ่นจาก Exclusive นะคะ วันนี้จะพาชมบ้านรีโนเวทใหม่ในโครงการมัณฑนาพระเงิน บ้านคุณภาพภายใต้แบรนด์ Land and House ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นสไตล์อเมริกันคันทรีนะคะ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อย ตารางเมตร จุดแรกเราจะเจอกับที่จอดรถสไตล์โมเดิร์นนะคะ รองรับการจอดรถในร่มได้ถึง สี่ คันค่ะ และหน้าบ้านจะมีสนามหญ้าขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับคนที่ชอบพื้นที่สีเขียวภายในบ้าน จุดเด่นของบ้านสไตล์อเมริกันคันทรีก็คือระเบียงรับลมหน้าบ้านนะคะ อย่างที่เราเคยเห็นกันในหนังฝรั่งทั่วไปค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มีครัวไทยและห้องแม่บ้านค่ะ เข้ามาจุดแรกนะคะ เราจะเจอกับห้องรับแขกพื้นปาเก้ เล่นระดับแบ่งไว้เป็นสัดส่วนอย่างลงตัวค่ะ ต่อมาเป็นห้องกลาสเฮาส์อเนกประสงค์นะคะ สามารถชมวิวได้รอบทิศทาง จะใช้เป็นห้องทำงานหรือห้องฟิตเนสก็ได้ค่ะ ตรงนี้เป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ ขนาดกว้าง สามารถวางโต๊ะทานข้าวขนาด สิบ ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ ต่อมาเป็นห้องนอนผู้สูงอายุชั้นล่างนะคะ ขนาดใหญ่ ให้ความรู้สึกโล่งสบายไม่อึดอัด พร้อมได้แสงธรรมชาติจากภายนอก โดยห้องนอนนี้เดินมาห้องน้ำได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ และในห้องน้ำมีจุดยึดจับเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ ก่อนถึงครัวจะมีเคาน์เตอร์เตรียมอาหาร ส่วนตรงนี้เป็นครัวไทยขนาดกว้างนะคะ มีเคาน์เตอร์สองฝั่งพร้อมฮูดดูดควันเหมาะสำหรับท่านที่ชอบทำกับข้าวค่ะ เปิดออกไปด้านหลังจะเป็นลานซักล้างนะคะ มีหลังคากันแดดกันฝนเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างบนกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ตรงโถงบันไดเป็นจุดที่นุ่นชอบมากเลยนะคะ จะมีลูกเล่นเป็นซุ้มโค้ง พร้อมโคมไฟทรงกลมสองดวง ให้ความรู้สึกมินิมอลมากเลยค่ะ ต่อมาเป็นห้องนอน master ขนาดใหญ่มีสเต็ปฝ้าหลุมทำให้รู้สึกโปร่งโล่งสบาย และห้องนี้มีระเบียงออกไปชมวิวด้วยนะคะ และตรงนี้นะคะจะแยกส่วนของห้องแต่งตัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะมีอ่างอาบน้ำและแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ชัดเจนค่ะ ต่อมาเป็นห้องนอนที่สองนะคะ เด็กๆต้องชอบแน่เลยค่ะ ให้ฟีลลิ่งเหมือนห้องนอนใต้หลังคา สามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นที่บ้านได้ ห้องนอนที่สาม มาพร้อมเตียงขนาดใหญ่ และมองเห็นวิวได้ทั้งสองด้านนะคะ นอกจากนี้ยัง built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้พร้อมใช้ด้วยเลยค่ะ ห้องนอนที่สี่ ขนาดกระทัดรัดนะคะ สามารถปรับเป็นห้องพระหรือห้องดูทีวีก็ได้ค่ะ และมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางค่ะ ทั้งหมดเป็นส่วนของภายในบ้านหลังนี้นะคะ ก่อนกลับเดี๋ยวนุ่นพาไปชมส่วนกลางของโครงการนี้ค่ะ บรรยากาศภายในโครงการร่มรื่นนะคะ คลับเฮาส์มีสนามเทนนิสและสระว่ายน้ำไว้ให้บริการสำหรับลูกบ้านด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านสไตล์อเมริกันคันทรีหลังนี้คงถูกใจใครหลายๆคนนะคะ หากสนใจอยากชมบ้านหลังนี้ติดต่อนุ่น Exclusive ได้เลยนะคะ Exclusive Asset มืออาชีพซื้อขายบ้านแบรนด์คฤหาสน์หรูโดยเฉพาะ